ชคดี โชคดีทำอะไรลูกฮะ ไหนดูสิไหนดูสิ ไหนดูสิมาสิมานี่สิมานี่สิ ทำอะไรน่ะ ฮะ นี่ทำอะไรลูกฮะทำไมจมูกเป็นอย่างนั้น ทำไมจมูกโชคดีเป็นอย่างนั้นไปทำอะไรมาฮะ อย่าอามาเลีย <laughs> โชคดีมานี่ ฮะทำอะไรน่ะหน้าหนูเป็นอะไรฮะ หน้าหนูไปโดนอะไรมาลูก <laughs> ดูจะโชคดี มันไปกินน้ำในอ่างปลานะคะเพื่อนๆดูมันดูมันดูมันดูสิเนี่ย ไปแอบมากินน้ำในอ่างปลาแม่ใช่ไหมเนี่ยฮะ ดูหลักฐานอยู่ตามหน้าอยู่เนี่ยเห็นไหมนี่ ฮะจะไปไหน หืม ฮะ ดูหลักฐานดูนี่หลักฐานอยู่บนหน้าน่ะ ฮะใครมาแอบกินน้ำปลาแม่ ฮะใครมากินน้ำอยู่อ่างปลาแม่ ดูหลักฐานมันสิน่ะ โชคดี ไหนดูสิ <laughs> โอ้ยเนาะมันก็ได้เนาะโชคดีเนาะจะไปไหนอย่าเพิ่งไหนอย่าเพิ่งไปมานี่ก่อน โชคดี มานี่มา มานี่ก่อนลูก นะ ถ้าเป็นขโมยเนี่ยเขาจับได้ก่อนนะเนี่ยแกเนี่ยฮะ ถ้าเป็นขโมยเนี่ยเขาจับได้แล้วเนี่ย หลักฐานอยู่บนหน้าเนี่ยมานี่ก่อนมานี่ก่อน มา มานี่โชคดีมานี่ มานี่ เอาดำก็มาดำไม่เอาไม่เอา ครับครับผมครับผม ครับครับรักครับรัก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 ไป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 ที่อื่นโชคดี โชคดี มานี่ก่อน มานี่ โชคดีมานี่ มาดูที่หน้าหนูเป็นอะไรน่ะนะ ฮะ หน้าหนูเป็นอะไร ฮะไหนดูสิ หน้าเป็นอะไร โอ้ยถ้าเป็นขโมยเนี่ยแกโดนจับก่อนเพื่อนเลยนะนี่โชคดี กินน้ำในอ่างปลาใช่ไหมเนี่ยฮะ มาแอบกินปลาแม่ใช่ไหม ดูที่หลักฐานอยู่เต็มหน้าเลยเนี่ย <laughs> โอ้ยเนาะโชคดีเอ้ยแกนี่เนาะ หลักฐานเต็มหน้านี่ถ้าเป็นขโมยนี่โดนจับแล้วนะแกเนี่ย <laughs> ดูหน้ามันดูหน้ามันโชคดีมานี่มาใกล้ๆก่อน มานี่ เร็ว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 โชคดีมานี่ ไหนแม่แม่ดูหน้าสิไหนแม่ดูหน้าสินั่งลงนั่งลงนั่งลงก่อนดูหลักฐานเต็มหน้ามันเลยเนี่ย ไปแอบกินน้ำอ่างปลาแม่มาใช่ไหม หืม ใช่ไหม ใช่ไหม แอบกินน้ำอ่างปลาแม่ใช่ไหมเนี่ยหืม ใช่ไหม โอ้ยขี้ดื้อเอ้ยนอนดูซิมันน่ะ โชคดี มานี่ก่อน ดูมันเพื่อนๆมันมาแอบกินน้ำอยู่อ่างปลานะหลักฐานอยู่เต็มหน้านะ มีหลักฐานพร้อมแล้วเนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรเลยเนี่ยแกติดคุกแน่ๆ โอ้ยหน่อยโชคดีเอ้ย